ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มตั้ม Family ค่ะ วันนี้พบกับแหม่มนะคะ ก็มีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพความสวยความงามมาฝากกันอีกแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ ก็มีรอยจุดรอยดำรอยแผลเป็น หรือแม้กระทั่งรอยกระรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สูตรเนี้ย แหม่มทดลองมาแล้วนะคะ สามารถลดได้จริงนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ จะเห็นผลน่ะก็คือ1สัปดาห์นะคะ ก็แหม่มก็เลือกผลไม้ตามฤดูกาลแล้วกันนะคะ อุปกรณ์ของแหม่มมีส้มนะคะ ส้มใช้ครั้งหนึ่งก็1ผลนะคะ แล้วก็ใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ส้มคู่กับโยเกิร์ตนะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการ บำรุงผิวหน้าให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วจุดด่างดำนะคะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเห็นผลใน1สัปดาห์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำนะคะ รอยสิวนะคะ ก็ผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใส ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทดลองทำดูกันได้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ว่าแหม่มใช้ส้มกับ โยเกิร์ตนะคะ มาทำอะไรนะคะ ให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสนะคะ ผิวกระชับ แล้วจุดด่างดำนะคะ ดู จางลงนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ เพื่อนคนไหนบอกว่าไม่ค่อยเคยเห็นหน้าสดเลยก็อันนี้สดอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เช็ดหน้าก่อน สูตรนี้นะคะแหม่มจะใช้ส้มนะคะ จะใช้ส้มครึ่งผล ตัดครึ่งเลยค่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรา ถ้วย นี่ค่ะ แล้วก็บีบส้มลงไป ที่เป็นน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ ส้มครึ่งผลนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ ตัว ไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกว่า โยเกิร์ตค่ะ อาจจะใช้ทั้งหมด1ช้อนนะคะ 1ช้อนอย่างนี้จ้ะ จากนั้นก็ นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปค่ะ น้ำส้มนะคะที่เราได้ แล้วก็ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ คนให้เข้ากันเลย จากนั้นนะคะแหม่มก็จะใช้สำลีค่ะ คือเวลามาร์กหน้าของแหม่มอะแหม่มจะใช้ ชุบให้มันทั่วหน้าเช็ดให้มันทั่วหน้าก่อน แล้วก็ ค่อย นี่ค่ะ ชุบลงไปเลย นี่ค่ะ ชุบลงไปเลย เช็ดทั่วหน้าก่อน แล้วก็ค่อยเอาแผ่นอะมาแปะตรงเฉพาะจุดนะคะ เฉพาะจุดที่มันแบบเราแบบริ้วรอยเยอะอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ขออนุญาตยกโทรศัพท์มาเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ทาไป คือเมื่อก่อนอะเป็นคนผิวหน้าแบบ <laughs> ถ้าใครรู้จักอะคือแบบโอ้ นี่ผิวหน้าเหรอเนี่ย ทาให้ทั่วๆก่อน ถ้าแบบว่ามันทาอย่างเงี้ยมันได้ทั่ว แล้วพอเสร็จปั๊บเราก็สำลีอันเดิมนี่แหละ ด้วยความประหยัดนะคะ ไปชุบใหม่ อันเนี้ยคือมันสบายหน้านะ แบบว่ามันเป็นส้มมันเป็นวิตามินซี จากธรรมชาติอะ แบบว่ามันดูแลผิวดีนะ มีหลายสูตรหลายอะไรให้เลือกสรรแต่ละช่องนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะ แอมก็จะแปะตรงเฉพาะจุดที่มันเป็นแบบ อันนี้คือเราจะเน้นที่มันเป็นแบบจุดด่างดำใช่ป่ะ แล้วก็ ตรงไหนอะที่เราเป็นสิวอะ เราก็จัดบรรเลงมันเลย โอ้ วันนี้ไม่ได้เอากระจกมา เพื่อนๆคนไหนมีกระจกให้ยืมบ้าง ขอยืมบ้าง โอเค แปะไปด้วย แต่แหม่มชอบแปะตรงนี้นะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูคนไหนดูสูตรของแหม่มนะ จะเห็นว่าแหม่มแปะ <laughs> ตรงตีนกาเนี่ย คือมันเป็นที่ที่เราไม่ชอบ แต่ตรงไหนที่มีรอยจุดด่างดำจากสิวอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาแปะๆ โอเค มันสบายหน้านี่นะ คือแบบเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะชอบแบบ ชอบมาร์กหน้า แต่มาร์กหน้าด้วยโยเกิร์ตถูๆไป โอ๊ยตรงจมูกอะจมูกเหมือนลูกเมียน้อยยังไงก็ไม่รู้ สำลีจะหมดแล้วว่าขอสำลีอันนี้แล้วกัน สำลีลูกเมียน้อยคือแบบ จมูกทำไมฉันถึงไม่ได้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย ฉันถึงไม่ได้สารอาหารจากเขาโอเคค่ะ แล้วก็แปะแต่ว่าเพื่อนๆตรงไหนที่มีสิวอะแปะตรงนั้นเยอะก็ได้นะแล้วไอ้เราทาบริเวณรอบๆเราทาทั่วๆอยู่แล้วก็ทิ้งไว้30 นาที เพื่อนๆก็จะไปนอนก่อนก็ได้ ปิ้ง 30 นาทีแล้วจ้า แล้วก็แกะออก จากนั้นเราก็ไปล้างหน้านะคะ ให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสูตรนี้นะคะ วิธีการทำทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ขั้นตอนที่1นะคะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ใช้ส่วนผสมนะคะ ในการมาร์กหน้านะคะ ใช้มาร์กหน้าต่อ1ครั้งนะคะ ครั้งละประมาณ 30 นาทีนะคะ ทำสัปดาห์ละ 3 ครั้งก็พอนะคะ หรือถ้าใครสะดวกที่จะทำบ่อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเวลาของแต่ละคนมีมากน้อยไม่เท่ากันเนาะ ก็ สำหรับใครสนใจสูตรนี้นะคะ ก็ทดลองดูกันได้นะคะ แล้วก็ใครได้ผลยังไงนะคะ ก็เอามาแนะนำเอามาบอกแหม่มหรือเอามาเมาส์กันให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะคะ ว่าได้ผลยังไงทำยังไง หรือเพิ่มขั้นตอนยังไงนะคะ เราจะได้เอามาสวยด้วยกันเนาะค่ะ ใครชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ